ทุเรียนจ้าทุเรียนจ้า
ของการแถลงข่าวโครงการวันตำบล วันดิจิทัล ทุเรียนดิจิทัลเนี่ยดู CG น่ารักปะน่ารัก
Exactly. I myself love durian a lot, and I hope to see more smart farming everywhere across Thailand, Thai farms, Thai soil.
ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศเลยนะคะ ปีที่แล้วทำกันมา 8 จังหวัดปีนี้หมื่นสิทธิ์อย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะ Traceability ตรวจสอบติดตามได้ ก็แปลว่าอะไร แปลว่าขายได้ราคาดีขึ้น คุณภาพชีวิตเกษตรกรก็จะดีขึ้นด้วยนี่บรรยากาศการแถลงข่าวเป็นยังไงดูนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ
就希望可以帮我们政府推广泰国榴莲。
ก็จะมีสตาร์ทอัพนะคะ 7 สตาร์ทอัพมีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรดิจิทัลนะ ที่มาสนับสนุนเกษตรกรได้บ้างแล้วก็มีพันธมิตรของเราค่ะ 3 หน่วยงานด้วยกันนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะฉะนั้นสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนกันเยอะ ๆ จะได้มีทุเรียนอร่อยอร่อยกินกัน แล้วก็คุณภาพ ดีด้วยเยอะ
So next time, make sure you can track your durian.
ๆ เลยนะคะ
虽然是榴莲的工作，但连一颗一颗而已都没有吃到，好可怜的我。